วอกวอก ไอ้ระยำมันกลับมาแล้ว ใช่นึกว่าเขาไปแล้วไปรับซะอีก มาตั้งเจ็ดปีแล้วนะ นี่ยังโกรธที่เกือบแพ้อยู่เหรอ เอิมนั่นปากแค่พูดลอยๆ
แค่เหรอ
หลายอย่างเป็นตั้งแต่เขาหายตัวไป แน่นอนที่สุด ฉันจะส่งสารไปให้รู้เลยว่า ใครเป็นคนคุมแล้วตอนนี้ หวนบ้านเก่า กลับมาคราวนี้ได้คงเจ็บปวดสิ้นดี เชิญทายทักกับสถานภาพใหม่ อารุณเบิกฟ้ามาแทนวันวานแล้วนี่ เพียงแค่เปิดทีวี กล้องสปีดถ่ายทอดใน สาม สอง หนึ่ง รับชมชื่อรับชมช่วงนี้เราจะพูดถึงผู้ที่ลาลับไป
ไฮไลท์
แต่เพิ่งพบเขารถรับชมหลังไหหน้าเจ็ดปีคิดถึงเขาไหมใครพูดถึงเขาไหมติดตามได้ในรายการคืนนี้
เชิญรับชม รับชมเชิญรับชม
เมื่อปีศาจวิทยุกลับคืนมาใหม่จะกลับมาทำไมความหมายในกับครอบครัวคุณหรือง่ายๆคือผมมีข่าวดี เขาตกต่ำและคำคลานี่ไม่ได้จะก้าวร้าวเลยนะแต่พี่นั่นมาฉี
จะพี่มันยีค่าหน้า
เชื่อสิ่งที่จริงแท้ยังยอดวิวผมไม่ได้แน่ๆผมเป็นภาพแต่เขาเป็นเสียงคนอย่างเขาไม่ควรให้ค่าไปฟังใดๆที่เขากล่าวขอให้เขาพักผ่อนให้สบายแต่นี่ใช่ไปใกล้ๆวิทยุคอยสอนตัวเขา
อย่า แต่นี่ใช่ไปใกล้ๆ
แต่วิดีโอเปิดตัวพวกเราทั้งตัวเขาและตัวสื่อนั้นทั้งเอาทั้งเชย แล้วนรกก็เริ่มจะดีไม่มีเขาใครแค่ละนี่
สวัสดีครับท่านดีใจที่อ่อนแออีกครั้ง ครับผมรู้ว่านานแค่ไหนที่คนมีสไตล์ห่างหายไม่ได้ออกอากาศให้นรกลื่นเริง
เสียงมันโคตรจะเชย
พวกสมองนี้วันด้วยวิดีโอพอดแคสต์กากๆหรือว่ามีปมอย่างแรงและหิวแสงเอาแต่ทำนู่นนี่ไปเรื่อยหรือมัน
เดี๋ยวก่อน อย่าไปฟังเสียงนกสิกา
work มันล่ะเป็นรูปแบบรายการทุกวันช่วยๆ
เพื่ออนาคตก้าวใหม่ตามกับเขาลิตทุย
ตามเขาลิตาทุย
แล้วว่าเขาดีทางปากจริงหรือหรือแค่ตอนแฟนดอมคอยเจอเขาคงใจสนิทถ้าแม้สิ้นไร้พวกวี
พอที่
และเรื่องเด็ดดวงที่อยากจะเล่าวอกชวนนี่ไปจอทีมเขา
หยุดเลย
ฉันไม่รับก็เลยทำเขาคือเรื่องของเรื่อง
ไอ้แกปากตำเยล่อแกจู
โอ้โอทีวีภาพกระตุก
ฉันจะฆ่าแก
ฉันเกรงว่าสัญญาณแกจะโดนตัดอ่ะ เริ่มต้นใหม่นะ กลับมาคราวนี้นายคงเจ็บปวดสิ้นดี จับตาไว้ เพราะฉันเนี่ยนะ จะเป็นสถานะของนายให้แพ้แพ้พัง โอ้มันน่าลูกจัง <laughs>
เออโถ่